สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรีบมาฟังบังแจ็คเปิดคลิปเสียงอ้างแตงโมพูดเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวออกอากาศล่าสุดบังแจ็คเปิดใจกับรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่อง AMARINTV ชี้แจงทุกเรื่องว่าเรื่องที่กระติกท้าให้งัดหลักฐานออกมาให้หมดนั้นเดี๋ยวที่ชั้นศาลรู้เองพร้อมบอกตอนนี้กู้ไฟล์ได้เกือบหมดแล้วเมื่อกู้เสร็จจะส่งกลับไปให้คุณแม่ที่เมืองไทยแต่ไม่ให้ทนายเดชาเพราะไม่ให้ค่าทนายเดชาคุณแม่ต้องหาทนายความคนใหม่มาดูแลคดีก่อนพร้อมกันนี้บังแจ็คอ้างด้วยว่าตนมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นได้ว่าไม่ถึงกับเป็นการฆ่าโดยเจตนาแต่เป็นฆ่าโดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วจึงอำพรางปิดปากมากกว่าพร้อมเผยต่อว่าในหลักฐานที่กู้มาได้มีเสียงเสียงหนึ่งที่แตงโมพูดว่ากูไม่โอเคกับมันให้กูไปหามันทำไมและมีอีกเสียงหนึ่งที่พูดกลับมาว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายทั้งจิตใจคุณรู้ไหมมันผิดกฎหมายและเสียงที่ออกมาเหมือนคนร้องไห้อยู่ก่อนจะเปิดคลิปเสียงดังกล่าวนอกจากนั้นบังแจ็คยังพูดถึงกรณีที่เคยออกมาตำหนิหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบอกมีการเตรียมเพราะห้าคนบนเรือรู้จักกับน้องของเมเฟื่องอารมณ์ภรรยาแต่หนุ่มกรรชัยออกมาโต้ว่าไม่จริงนั้นบังแจ็คกล่าวว่าอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องก็ได้ตนก็ไม่รู้แต่มีคนที่อยู่ในรายการของหนุ่มกรรชัยได้บอกนักการเมืองคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อว่ามีการเตรียมกันและมีการสนิทสนมกันเขาถึงเลือกที่จะออกรายการหนุ่มกรรชัยเท่านั้นส่วนที่ว่าถ้าเตรียมจะถามคำถามแรงๆทำไมบังแจ็คตอบว่าไม่แรงหรอกเพราะบอกไว้แล้วว่าจะจบยังไงมันก็ไม่แรงแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ